ทุกคนนะครับ กดแปดแปดแปดรัวๆให้ด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับได้มาเจอกันนะครับ ในคอร์สพิเศษคอร์สนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าคอร์สนี้นะครับ เราจะมีการบันทึกเข้ากลุ่ม Facebook กลุ่มปิดด้วยนะครับ แล้วก็ แนะนำตัวกันก่อนละกันเนาะนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธนฤทธิ์นะครับ ทิติอมรรัตน์นั่นเองนะครับ ตำแหน่ง Sapphire Director นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสครับ นายจุรักยะแสงนะครับ แล้วก็โค้ชผู้สอนงานครับ พี่หมอพี่ริวนะครับแล้วก็พี่ลินนะครับ พี่ตีนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับเภสัชกรนุกธนสิทธิ์พรศิริกุลนันท์นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ ทุกคนพร้อมไหมฮะ พร้อมแล้วนะครับ กับการที่วันนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากวันนี้เราจะต้องเริ่มนะครับทำอะไรเพิ่มขึ้นสักอย่างหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับ เราต้องเหนื่อยมากขึ้นนะครับ เหตุผลที่เราต้องเหนื่อยเพิ่มเนี่ยนะครับ คืออะไรนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนั่นเองเนาะนะครับ มามุกแรกนะครับ เรียกว่ามุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดเลยทีเดียวนะครับ คุ้มเจ้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่วันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นนะครับ ด้วย อี พี ที่สี่กันเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็เรียกว่าเหตุผลโดนๆนะครับทำไมเรานะครับต้องทำ Legacy ด้วยนะครับทำไมเพื่อนๆเรานะครับทำไมคนอยู่รอบตัวเราเนี่ยนะครับ ต้องทำ Legacy เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเนาะนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับ เราก็จะมีการ stream ไปที่ห้องสอนอ่าห้องขายนะครับ รายได้แสนไม่ง้อยิง ad ด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับ มานะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ห้าสิ่งนะครับที่เพื่อนๆจะได้ในวันนี้เลยนะนะครับ ก็คือ Legacy ดียังไงนะครับ สอง ทำไมใครๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็สนใจนะครับมาสมัครนะครับเป็นอ่าทำ Legacy ด้วยนะครับ และทำไมนะครับ ปัจจุบันนี้คนต้องเข้ามาทำ Legacy ด้วยนะครับ และนะครับทำไมนะครับต้องทำณตอนนี้ด้วยอ่าทำไมต้องทำตอนนี้นะครับ และทำไมต้องทำแล้วต้องสำเร็จที่นี่ด้วย โอ้โห ห้าอย่างนี้น่าสนใจไหม น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ ห้าเหตุผลโดนๆนะครับที่ Legacy นะครับ ปฏิเสธยากที่สุดนะครับ ในปัจจุบันนี้คืออะไร ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ เพราะ Legacy นะครับ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นรายได้นั่นเองนะครับ keyword จะอยู่ด้านล่างนะครับ เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เป็นรายได้เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาจริงๆนะครับเพื่อนๆ ปัจจุบันนี้นะครับ ในการที่หลายๆคนนะครับ มีรายจ่ายนะครับ เท่าเดิมหรือมากขึ้น แต่รายได้กลับน้อยลงนะครับ จึงเป็นสาเหตุหนึ่งเนี่ยที่เกิดความเครียดในสังคมของเรามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายในครอบครัวที่สูงขึ้นนะครับ สุขภาพตัวเองก็ต้องดูแล สุขภาพลูกก็ต้องดูแล สุขภาพครอบครัวก็ต้องดูแลนะครับ ความเป็นอยู่ของตัวเองและคนในครอบครัวก็มาตรฐานก็ลดลงนั่นเองเนาะนะครับ รายได้เป็นไงฮะ มีการตัดเงินเดือนนะครับ มีการ รายได้เนี่ยหายไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับ ในปัจจุบันคนนะครับต้องหาอะไรทำมากขึ้นนะครับ หรือว่ามีรายได้หลายทางมากขึ้นนะครับ รายได้หลายทางดีกว่ารายได้ทางเดียวนั่นเองเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าในธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มีทั้งขึ้นมีทั้งลงนั่นเองเนาะนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ทำไม Legacy นะครับถึงจึงเป็นบริษัทนะครับ หรือว่าเป็นงานนะครับที่น่าจับตามองนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าในธุรกิจดาวรุ่งนะครับ หลายๆตัวเลยนะครับ มี วัฒนวัตกรรมนะครับใน Legacy อยู่ในนั้นทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางการแพทย์ความงามนะครับ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับ หรือว่าเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับในลักษณะของสุขภาพนะครับ และก็ไลฟ์สไตล์ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งธุรกิจอาหารด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่ Legacy นะครับ จึงเป็นอะไรที่น่าสนใจในปัจจุบันนี้เลยนะครับ Legacy นะครับ จับสินค้าขายดี จับสินค้ากระแสนะครับ มาทำตลาดนะครับ Legacy นะครับ มีระบบอีคอมเมิร์ซ มีระบบภายในนะครับ ที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยทำการตลาดออนไลน์ทำการตลาดได้หลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ และก็ Legacy ครับ รวมเทรนด์ตลาดสุขภาพเนี่ยมาไว้ใน Legacy เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราเนี่ยก็แข็งแรงในเรื่องของระบบโลจิสติกนะครับ และก็ระบบการซื้อขายผ่านระบบ call center ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าใน Legacy เนี่ยครับเป็นธุรกิจไร้ความเสี่ยงอย่างไรได้บ้างนะครับ ด้วยธุรกิจ ห้า No นะครับ อย่างแรกคือ No stock ครับ เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ อย่างที่สองครับคือ No store ครับ เราไม่ต้องมีหน้าร้านนะครับ เพราะเราใช้ตัวเราเองเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ อย่างที่สามนะครับ no staff คือเราไม่ต้องมีลูกน้องนะครับ ไม่ต้องจ้างนะครับ เราคนเดียวนะครับ สามารถทำได้นะครับ พร้อมกับเพื่อนๆเรานั่นเองนะครับ อย่างที่สี่นะครับคือ no skill นั่นเองนะครับ ถึงไม่มีทักษะมาก่อน ขายไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่เคยขายมาก่อน หรือไม่เคยทำธุรกิจแนวนี้มาก่อนนะครับ เราก็สามารถมีระบบนะครับ ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำเป็นได้นั่นเองแล้วนะครับ อย่างที่ห้านะครับ no สตางค์นั่นเองแล้วนะครับ ไม่มีเงินเยอะก็ทำได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า Legacy เองนะครับมีโอ้โหทำเปิดมาแล้วเนี่ยนะครับมีในเรื่องของในปี สองสิบที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ หลายๆคนนะครับรู้จักผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Reborn นะครับและก็มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยสี่ปีซ้อนด้วยกันเนาะนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ Reborn นะครับเป็นตลาด Blue Ocean ครับ Reborn นะครับเป็น Attraction Marketing หรือว่าตลาดเชิงดึงดูดครับหลายๆคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเพื่อนตัวเองเนี่ยนะครับรายชื่อน้อย Reborn จะสามารถทำให้เพื่อนนะครับมีเพื่อนใหม่นะครับหรือว่ามีคนรู้จักใหม่ๆเนี่ยเข้ามานะครับสนใจในเรื่องของการทำตลาดได้มากขึ้นเลยนะครับแค่เปลี่ยนตัวเราเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่นั่นเองเนาะนะครับ ยอดขายสินค้านะครับหรือว่ายอดธุรกิจนะครับในปี สิบเก้า นะครับถึงปี ยี่สิบเนี่ยนะครับปี ยี่สิบ นะครับทุกสถิตินะครับแปดเดือนแรกนะครับร้อนแรงแซงปี สองพันสิบเก้า นะครับขึ้นมาได้เนาะนะครับและยอดธุรกิจนะครับปังสุดในปี ยี่สิบ นะครับภายใน สิบ เดือนนะครับยอดธุรกิจทะลุ สองพัน ล้านบาทไปแล้วเนาะนะครับและที่ฮือฮานะครับเป็นกระแสสังคมในปีที่ผ่านมาเนาะนะครับเพราะอะไรเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเป็นปีโควิดปีแรกนะครับที่เราเจอโควิดกันแต่ Legacy ครับโตสวนกระแสนะครับในยุคเศรษฐกิจโควิดนะครับที่หลายๆบริษัทดาวลงแต่ Legacy กลับพุ่งทะยานมากขึ้นนั่นเองเนาะนะครับและนะครับยอดธุรกิจนะครับเติบโตสูงมากถึงนะครับกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในยอดปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าในวันนี้นะครับเราจึงต้องไม่ตกขบวนครับในธุรกิจนี้นะครับและเราจึงต้องจับขบวนนี้ไว้นะครับจนเราสามารถนะครับมีรายได้เยอะแยะนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เราคาดหวังไว้เลยทีเดียวนะครับทีนี้นะครับจึงสรุปได้ว่านะครับ Legacy นะครับอาจไม่ใช่ธุรกิจที่ดีที่สุดแต่ Legacy นะครับ ปัจจุบันครับ Legacy เป็นธุรกิจที่ปฏิเสธยากที่สุดเพื่อนๆคิดว่าจริงไหมครับ อย่างที่สองเลยครับอย่างที่สองนะครับเพราะว่า Legacy นะครับมีมาตรฐานสาม High นั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับสินค้าดีมีสาม High สินค้าดีมีสาม High นั่นเองเนาะนะครับด้วยนวัตกรรมสินค้ามาตรฐานสูงนะครับเอาจริงๆนะครับ Legacy เป็นน้องใหม่ในธุรกิจนะครับเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับเพราะฉะนั้นการทำสินค้าเนี่ยนะครับต้องมีมาตรฐานที่สูงกว่าบริษัทอื่นนะครับในการทำตลาดเนี่ยนะครับเราถึงจะแข่งขันและก็ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เนาะในปีที่ห้าปีที่หกแล้วนะครับ Legacy เนี่ยนะครับสามารถพิสูจน์ตัวเองนะครับในเรื่องของนวัตกรรมสินค้ามาตรฐานสูงนะครับทำให้คนเห็นผลลัพธ์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับด้วยมาตรฐานสินค้าที่เรียกว่าสาม High นั่นเองนะครับสาม High เป็นมาตรฐานที่คัดกรองสินค้าของ Legacy ครับอย่าง High แรกเรียกว่า High Innovation นั่นเองเนาะนะครับ High Innovation เป็นการคัดสรรนวัตกรรมสินค้าดีนะครับจากทุกมุมโลกนะครับมาไว้ที่เราทั้งหมดเลยนวัตกรรมที่ไหนนะครับเริ่มต้นที่ไหนผลิตดี ประเทศนี้นะครับทำดีเอามาเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเองนวัตกรรมนะครับตรงนี้นะครับเราจึงสามารถนะครับช้อปปิ้งเนี่ยทั่วโลกมาไว้ที่เราได้หมดเลยนะครับอย่างที่สองเรียกว่า High Quality นั่นเองนะครับ High Quality คืออะไรคือการเลือกคัดสรรครับโรงงานผลิตที่ได้คุณภาพมาตรฐานการผลิตเนี่ยระดับสากลเลยนะครับสามารถผลิตระดับโลกนะครับและก็มาผลิตให้กับเราได้ด้วยนะครับและ บริษัทเหล่านี้นะครับก็เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับได้รับการรับรองเนี่ยมากมายต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับและอย่างที่สามเองนะครับก็คือเรื่องของ High Care นั่นเองนะครับ High Care เป็นการตรวจสอบคุณภาพสินค้าและความปลอดภัยแบบ Double Check นั่นเองเนาะนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของปริมาณสินค้าเนี่ยสำคัญบางคนบอกสินค้าดีบางคนบอกสินค้าไม่ดีสินค้าไม่ดีในตลาดก็ออกจะเยอะแยะมากมายนะครับแต่สินค้าไม่ดีส่วนใหญ่มันก็เกิดจากการที่อะไรครับเกิดจากการที่ผลิตและใส่เกินเกิดและเกิดจากการที่ผลิตและใส่ขาดนั่นเองเนาะนะครับแต่ Legacy ครับเราเนี่ยนะครับควบคุมมาตรฐานในขณะที่เรามี High ที่สามคือ High Care นั่นเองนะครับเรามีการตรวจสอบนะครับทุกล็อตนะครับในเรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ยให้เหมือนเดิมตลอดเวลานะครับและดียิ่งขึ้นไปนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Legacy ครับจึงได้รับการยอมรับนะครับและก็อย่างที่บอกครับว่าสินค้าดีต้องเห็นผลนะครับมีผลลัพธ์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับและเป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าสินค้าดีขายตัวเองได้นะครับ ต่อมานะครับในข้อที่สามนะครับในข้อที่สามนะครับข้อที่สามคืออะไรครับเพราะว่า Legacy นะครับเป็นธุรกิจที่เขาวางรากฐานไว้แล้วครับถึงร้อยปีเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าให้ทำแบบ long term นะไม่ใช่ลองทำนั่นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นในนวัตกรรมธุรกิจในปัจจุบันนี้นะครับถ้า ถ้าแก่นของธุรกิจนะครับวางรากฐานไปถึงร้อยปีเนี่ยนะครับแสดงว่าเราต้องมาดูกันต่อครับว่าความมั่นคงจริงๆนะครับของการทำธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวของผมเองนะครับผมก็ชอบในเรื่องของทำธุรกิจและมั่นคงและก็ระยะยาวนะครับและสามารถส่งต่อที่เรียกว่า forward ได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเองใน Legacy เองครับก็มีหัวเรือใหญ่นะครับหรือว่า ซี อี โอ ของบริษัทนะครับก็คือคุณวันโชติกวันนั่นเองเนาะนะครับที่เป็น คนเก่งนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยและก็เข้าใจในมุมมองของการทำธุรกิจเครือข่ายด้วยนะครับเพราะท่านเองนะครับก็ประสบความสำเร็จในทั้งสองธุรกิจมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับในธุรกิจนี้นะครับไม่ใช่แค่ท่านทำได้นะครับแต่ท่านทำเป็นนั่นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายนะครับหรือว่าธุรกิจที่เรียกว่า Legacy นั่นเองนะครับท่านเองนะครับก็มีการวางรากฐานไปแล้วนะครับโดยอย่างแรกเลยก็คือสร้างความมั่นคงครับด้วยการจดทุนจดทะเบียนนะครับหนึ่งร้อยล้านบาทแบบชำระเต็มนะครับเราลองไปดูได้เลยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับในการผลิตนะครับในการตั้งบริษัทขึ้นมานะครับไม่จำเป็นต้องลงเงินเยอะขนาดนี้นะครับแต่คุณวันเองนะครับเขาก็มีวิสัยทัศน์นะในการที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในประเทศนะครับถ้าบริษัทมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหนึ่งร้อยล้านบาทจะเป็นของพวกเรานั่นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับในวันนี้เองนะครับ Legacy วางรากฐานถึงร้อยปีอย่างไรบ้างนะครับเรามาดู Legacy ครับมีหุ้นส่วนหรือว่ามี partner ต่างๆเนี่ยนะครับที่เข้ามาจอยด้วยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพมาตรฐานระดับสูงนะครับสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับสินค้าที่เกี่ยวกับกระแสนะครับในการทำออนไลน์สินค้าที่เป็นหลากหลายนะครับขายทุก multi-channel หรือว่าหลายๆช่องทางการจำหน่ายนั่นเองนะครับและก็สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับเกี่ยวกับเสื้อผ้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับในการใช้ออกกำลังกายนั่นเองนะครับหรือว่าเป็น shop นะครับทั่วประเทศเลยนะครับที่มีให้กับเราทั้งหมดเลยนะครับและก็มีสินค้าที่เป็น hybrid partner นั่นเองนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ขายได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาขายผ่าน Legacy เนี่ยขายดีขึ้นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ Legacy ครับก็มีนวัตกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อทำให้ Legacy เนี่ยนะครับเป็นระบบนะครับเป็นเอ่อเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ยิ่งใหญ่นะครับและก็ไม่สามารถนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างในการใช้จ่ายนะครับตั้งแต่หัวจดเท้าเช้าจดเย็นนะครับตื่นยันเตียงของพวกเราเนี่ยนะครับจะเป็นค่าใช้จ่ายเรียกได้ว่าจะเป็นการใช้จ่ายเดี๋ยวแบบไม่ต้องใช้เงินเลยทีเดียวนะครับเพราะ Legacy
เขาก็มาเขาก็มา
สร้างระบบนะครับนิเวศของเราเนี่ยที่เรียกว่า Legacy Ecosystem ครับ Legacy Ecosystem คืออะไรครับก็คือการที่เราการที่ระบบนะครับทำให้เราเนี่ยครับอยู่ในระบบเนี่ยตลอดเวลาเลยนะครับและก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับได้รู้ถึงว่าในชีวิตประจำวันนะครับเราต้องมีการใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตื่นเช้ามาใส่เสื้อผ้าอะไรนะครับกินอาหารอะไรนะครับแล้วก็ร้านกาแฟไปที่ไหนเนาะนะครับนี่ที่สำคัญคือเราเนี่ยครับจะดูแลสุขภาพด้วยการกินอาหารแบบไหนบ้างนะครับและก็ในเรื่องของการทำธุรกิจในการออกกำลังกายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ Legacy รวบรวมไว้ให้เราทั้งหมดแล้วด้วยเช่นเดียวกันเนาะนะครับอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการกินตลาดกินสินค้า
โอ้
Reborn นั่นเองนะครับกินอาหาร Healthy Food นั่นเองนะครับอาหาร Healthy Food นะครับเป็นอาหารที่เรานะครับคัดสรรคุณภาพต่างๆนะครับมาให้กับพวกเราเลยนะครับและเราจะไปกินอกไก่เซเว่นทำไมใช่ไหมถ้าเรามีอาหารนะครับที่ได้ได้ ได้คุณภาพนะครับได้สุขภาพนะครับมาพร้อมกับการที่เรานั่งในห้องแอร์เฉยๆแล้วก็สั่งมากินที่บ้านได้นะครับและที่สำคัญเลยครับนอกจากที่เรานะครับเป็นสายกาแฟนะครับติดกาแฟนะครับและเราก็มีร้านกาแฟส่วนตัวได้ด้วยนะครับ Legacy นะครับจะผลิตร้านกาแฟออกมาให้กับพวกเรานะครับและสามารถทำให้พวกเรานะครับมีร้านกาแฟนะครับที่พวกเราไปนั่งคุยได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญเลยนะครับก็มีในเรื่องของ Fit Studio นะครับมีฟิตเนสนะครับให้เรากับเราเล่นด้วยนะครับแล้วก็มีเสื้อผ้าให้เราใส่ด้วยนะครับแล้วก็มีเทรนด์นะครับสุขภาพเทรนด์ในเรื่องของการกระแสทำการตลาดออนไลน์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่จะเกิดขึ้น
ให้เขาฟัง
ในอนาคตอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
ไงเดี๋ยวเราก็ค่อยๆ
นวัตกรรมนะครับ Legacy นะครับมีนวัตกรรมแผนการจ่ายรายได้เนี่ยนะครับที่เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับอย่างเช่นในเรื่องของสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสมัครนะครับเป็นหุ้นส่วนนะครับกับ Legacy หรือว่าสมัครเป็น partner กับ Legacy นั่นเองนะครับเราจะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าปลีกนะครับในเรื่องของเอาแต้มนะครับมาแลกสินค้านะครับหรือว่าเป็น reward point นั่นเองนะครับและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเอาแต้มนะครับมาเปลี่ยนเป็นรายได้นั่นเองนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ Legacy นะครับมอบให้กับพวกเราเนอะนะครับและก็มีเพื่อนๆของพวกเรานะครับที่เอาคะแนนเหล่านี้นะครับไปใช้จ่ายนะครับไปสามารถไปแลกของรางวัลใหญ่ๆอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่นพี่ปูละไมนะครับพี่เอกเนี่ยนะครับก็ไปแลกกระเป๋าชาแนลมาแล้วนะครับโอ้โหมูลค่าเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยนะครับที่สามารถเอาคะแนนเนี่ยไปแลกของหลักแสนได้นะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นนะครับพี่กระแตเนาะนะครับกระเป๋าหลุยส์วิกตองนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเอ่อพี่เปิ้ลนะครับนางรองนะครับก็ไปแลกกระเป๋าหลุยส์วิกตองเช่นเดียวกันนะครับพี่กระเชอรี่นะครับก็ไปแลกแหวนนะครับเรียกได้ว่าเป็นแหวนมงคลแล้วกันเนาะนะครับและก็นะครับนัชชาเองนะครับก็ไปแลก อาร์ พี นะครับในเรื่องของกระเป๋านะครับกุชชี่ใช่ไหมครับกระเป๋ากุชชี่นะครับก็สามารถแลกกระเป๋าเหล่านี้นะครับมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนั่นเองเนาะนะครับไม่ใช่แลกแค่ของอย่างเดียวครับสินค้าต่างๆนะครับก็สามารถแลกได้มากมายเลยทีเดียวนะครับที่เขามีฟังก์ชันให้เราไว้แลกเนาะนะครับและก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อะไรนะครับเราลองแคปนะครับตัวนั้นแล้วก็เอาไปให้บริษัทนะครับตีเป็นราคาเป็นแต้มออกมาเนี่ยให้กับเราแลกได้อีกเช่นเดียวกันนะครับบางคนชอบทองใช่ไหมนะครับบางคนชอบทองก็สามารถแลกทองได้นะครับแลกบัตรเติมน้ำมันได้เช่นเดียวกันโอ้เยอะแยะหลายอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับที่เราสามารถแลกได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแต้มใน Legacy สำคัญไหมครับสำคัญมากเลยทีเดียวเนาะนะครับที่เราสามารถเอาไว้แลกได้หลายอย่างเนาะที่สำคัญนะตอนนี้ครับ Legacy นะครับก็เรียกได้ว่า มีความที่กว้างไกลมากขึ้นขยายมากขึ้นในเรื่องของการเอาแต้มนะครับไปแลกเป็นค่าเทอมด้วยนะครับด้วย Legacy นะครับ Reward นะครับ Hybrid Education Program นั่นเองนะครับเราสามารถเอาแต้มเนี่ยครับไปเปลี่ยนเป็นค่าเทอมนะครับให้กับลูกหลานเราได้นะครับโอ้โหอย่างนี้สุดยอดไหมสุดยอดมากเลยนะนะครับและก็หลายๆคนนะครับเอาแต้มเนี่ยนะครับไปแลกเป็นค่าเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีแหละประมาณสองร้อยกว่าโรงเรียนนะครับที่ร่วมจอยนะครับกับ Legacy เรียบร้อยแล้วนะครับ เรารู้ไหมครับว่าในปัจจุบันนะครับ Legacy เนี่ยนะครับมีรายได้ให้กับเราเนี่ยนะครับเยอะมากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่ามีรายได้หลายทางดีกว่าทางเดียวใช่ไหม Legacy นะครับเจ้าเดียวนะครับมีรายได้ถึงเก้าช่องทางเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้การค้าปลีกนะครับรายได้จากแต้มของเครดิตก็ดีนะครับหรือว่ารายได้จากการ rebate นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินคืนให้กับเรานะครับหรือว่าจะเป็นรายได้ของเรื่องของการโบนัสสาขาโบนัสทีมนะครับโบนัส matching นะครับการเที่ยวฟรีกับ Legacy ที่เป็นแบบ วี พี วี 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 ไอ พี เลยนะครับโอ้โหติดอ่างเลยทีเดียวเรียกได้ว่าโคตรโคตร วี ไอ พี เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการแลก อาร์ พี อย่างที่บอกเมื่อกี้นะนะครับและที่สำคัญนะครับเราก็จะมี Reward Point ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับแคมเปญบริษัทนั่นเองนะครับในทุกวันนี้นะครับเรามีรายได้ครบเก้าช่องทางนี้แล้วหรือยังนะครับถ้าเรายังไม่มีนะครับยังไงต้องรีบจัดด่วนเลยทีเดียวนะฮะใน Ecosystem เหล่านี้นะครับก็ประกอบได้นะครับหลายๆอย่างเลยทีเดียวทีเดียวนะครับนวัตกรรมการจ่ายรายได้พวกเรานะครับมีเยอะมากมายนะครับรายได้สิทธิประโยชน์ห้าคุ้มนะครับกับรายได้เก้าช่องทางเนี่ยนะครับยังไงนะครับเราสามารถดึงดูดนะครับหรือว่าคุยกับคนเนี่ยได้อีกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับมาถึงข้อสี่กันทีเดียวนะครับข้อสี่นะครับ Legacy นะครับทำง่ายนะครับมีระบบสอนงานที่ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็มีคอร์สสอนออนไลน์นะครับมีโค้ชสอนตลอดเส้นทางนะครับและโค้ชแต่ละท่านไม่ได้แค่สอนอย่างเดียวนะครับเขาลงมือทำจริงเขาได้จริงนะครับและเขาก็มาสอนให้กับเราเนี่ยนะครับแบบจับมือทำแบบคุยแบบถึงลูกถึงขนเลยทีเดียวนะครับและก็ที่สำคัญคือเรียนรู้ฟรีนะครับ Copy ง่ายนะนั่นเองนะครับอันนี้คือ keyword เลยนะครับเรียนรู้ฟรี Copy ง่ายนะครับ ระบบนะครับของ Legacy นะครับหรือระบบ Together นะครับ ดี เอ็น เอ นั่นเองนะครับระบบมีการรองรับนะครับสร้างความสำเร็จรอไว้ให้กับพวกเราแล้วนะครับเพียงแต่เราเนี่ยเรียนรู้ในการใช้งานให้เป็นนะครับสมมุติว่าวันนี้ระบบนะครับเปรียบอย่างเช่นรถ Ferrari ครับรถ Ferrari เร็วและแรงไหมครับเร็วและแรงมากๆนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราแค่เอาตัวเองนะครับขึ้นรถ Ferrari แล้วลองขับให้เป็นนะครับปุ่มอยู่ตรงไหนนะครับสตาร์ทตรงไหนนะครับพวงมาลัยจับยังไงนะครับเหยียบคันเร่งเหยียบยังไงนะครับถ้าเราสามารถนะครับขับรถ Ferrari คันนี้ได้นะครับผมเชื่อได้เลยนะครับความสำเร็จของเพื่อนๆนะครับจะไปได้อีกไกลมากๆเลยทีเดียวนะครับระบบรองรับเหล่านี้นะครับเขาบอกว่าความไม่รู้นะครับนั้นแพงเสมอนะครับในหนังสือเล่มนี้เป็นเรียกได้ว่าอภิมหาคัมภีร์อภิมหานะครับเขาเรียกว่าบทสรุปนะครับของธุรกิจเลยทีเดียวนะครับในเล่มนี้นะครับเรียกว่า Together Growth Book นั่นเองนะครับมีสรุปมาให้แล้วนะครับว่าเรานะครับต้องเรียนรู้อะไรบ้างเรานะครับต้องเอ่อเรียนเรื่องไหนบ้างนะครับและเราเนี่ยนะครับต้องเป็นเรื่องไหนบ้างนั่นเองเนาะนะครับในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้ทั้งหมดเลยครับในการสร้างธุรกิจนี้นะครับให้ประสบความสำเร็จและไม่ใช่สำเร็จธรรมดานะครับสำเร็จแบบมั่นคงและก็ยั่งยืนได้นะครับเพราะฉะนั้นความไม่รู้นั้นแพงเสมอหมายความว่าถ้าวันนี้เรารู้นะครับเราสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในระบบนะครับจึงมี หนังสือนะครับมีระบบการเรียนการสอนออนไลน์นะครับมีทุกอย่างไว้ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะครับระบบที่รองรับนะครับช่องทางความรู้ต่างๆนะครับที่รอไว้ให้กับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ YouTube นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับระบบรองรับไว้หมดแล้วนะครับให้กับเราเนี่ยได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วนะครับและถ้าเกิดเราเป็นคนเรียนรู้เร็วเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จเร็วได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเองในเรื่องของช่องทางความรู้เหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยครับปฏิเสธ Legacy ได้ยากจริงๆนะนะครับเพราะว่ามีบทสรุปในความสำเร็จเหล่านี้ไว้อยู่แล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราแค่เดินตามรอยนะครับของคนที่เดินมาก่อนนะครับเดินตามรอยให้ได้เดินตามรอยให้ไวนะครับแล้วก็เดินตามรอยให้ทันนะครับเราจะสามารถคว้าเงินแสนนะครับได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับมามาถึงข้อห้าแล้วนะครับข้อห้านะครับก็คือข้อ Legacy นะครับได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับที่จับต้องได้นั่นเองนะครับผลลัพธ์จริงๆที่จับต้องได้นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าเรานะครับเป็นธุรกิจที่ใช้ตัวเองนะครับเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่จริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นผลลัพธ์จริงๆนะครับใช้ชอบแชร์จริงๆอันนี้จึงเป็นจุดเด่นของ Legacy เลยทีเดียวนะครับมาดูกันครับว่าการใช้ชอบแชร์นะครับตลาดเชิงดึงดูดของเราเนี่ยนะครับสามารถดึงดูดนะครับเป็นผลลัพธ์แล้วก็ดึงดูดใครหลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นผลลัพธ์อย่างเช่นพวกเรานะครับและก็สามารถเปลี่ยนจากไขมันนะครับเป็นเงินได้นะครับเปลี่ยนจากการที่เปลี่ยนตัวเรานะครับเปลี่ยนแปลงตัวเราเป็นหน้าร้านเคลื่อนที่ได้เนาะนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะครับก็มีหลายๆคนนะครับที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นดารานะครับนักแสดงนะครับหลายๆคนที่มีชื่อเสียงนะครับเขาไม่ได้มาเป็นแค่พรีเซนเตอร์ครับแต่เขามาเป็น brand ambassador นั่นเองเนาะนะครับ brand ambassador แตกต่างกับพรีเซนเตอร์ยังไงนะครับ brand ambassador คือใช้จริงนะครับแล้วก็ มีผลลัพธ์จริงๆด้วยนะครับอย่างเช่นโปรเมอาริยาจุธานุการนั่นเองเนาะทีแรกนะครับเธอไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามากินเพื่อจะผอมลงเลยนะครับแต่ว่าเชื่อไหมว่าผ่านไปหนึ่งปีสองปีเนี่ยเธอผอมลงไหมโอ้โหหุ่นดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาที่เป็นระดับโลกที่แบบว่าไม่ไม่ใช่นักกีฬาถ้านักกีฬาระดับจังหวัดนะครับอย่างเช่นระดับตำบลนะครับระดับจังหวัดนะครับมากินรีบอลนะครับคนจะตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นแน่นอนนะครับระดับจังหวัดมากินรีบอลตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นแน่นอนนะครับเอานักบอลระดับประเทศไทยก็ได้ตื่นเต้นไหมครับไม่ตื่นเต้นแน่นอนนะครับแต่โปรเมอาริยาจุธานุการเป็นนักกอล์ฟระดับโลกนะครับมากินสินค้าของรีบอลนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเองนะครับแบบนี้สิถึงเรียกว่า Ambassador ตัวจริงนั่นเองเนาะนะครับและก็ไม่ใช่แค่เช่นนั้นนะครับหลายๆคนนะครับเป็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วนะครับและก็มีนักกีฬานะครับที่เรียกว่าเป็นไตรกีฬานะครับระดับระดับโลกระดับเอเชียเลยนะครับแล้วก็มากินนะครับในสินค้าของรีบอลนะครับมาร่วมใช้นะครับแล้วก็เป็นผลลัพธ์ด้วยนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับเขาเองก็ประทับใจมากๆด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรานะครับที่เป็นผลลัพธ์เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศหลายๆคนเลยครับก็ใช้สินค้าที่เรียกว่ากลุ่มโภชนาการเนี่ยนะครับได้อย่างเป็นผลลัพธ์แล้วก็อย่างมีความมั่นใจสุดๆด้วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในพวกเราเองนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับเมื่อเรานะครับกินผลลัพธ์กินรีบอร์นนะครับหรือว่าใช้โภชนาการรีบอร์นเนี่ยนะครับแล้วเป็นผลลัพธ์ปุ๊บเนี่ยครับเราตัวเราเองนะครับไม่ได้ใช้พรีเซนเตอร์ที่อื่นนะครับเราใช้พรีเซนเตอร์ด้วยตัวเราเองนะครับเราเป็นผลลัพธ์เคลื่อนที่นั่นเองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเกิดกลุ่มนะครับที่เรียกว่า Reborn Idol ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นจุดเด่นนะครับและก็เป็นจุดจับตามองนะครับของหลายๆบริษัทมากๆเลยนะครับที่ทำให้ธุรกิจ Legacy ครับจึงเป็นธุรกิจที่ปฏิเสธยากนะครับเพราะว่าเวลาเราตัวเราเองเปลี่ยนหุ่นนะครับเปลี่ยนหุ่นปุ๊บนะครับเปลี่ยนตัวเองมากขึ้นนะครับหน้าตาดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับหุ่นดีขึ้นไหมครับหุ่นดีขึ้นครับมีคนมองมากขึ้นไหมมีคนมองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Reborn Idol เหล่านี้ครับจึงเป็น Reborn ที่นะครับเป็นแบบอย่างนะครับของพวกเราหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็ในกลุ่มของพวกเราเองนะครับก็มี Reborn Idol เนี่ยครับหลายคนเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นนะครับคนแรกเลยนะครับก็เป็นเบลนะครับเบลนะครับก็เป็น Reborn Idol นะครับ gen ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็น
เขาก็
Reborn Idol ต้นแบบนั่นเองเนาะนะครับที่เป็นคนแรกของกลุ่มพวกเราเลยนะครับอย่างคนที่สองนะครับก็เป็นโค้ชเปิ้ลนางรองนั่นเองนะครับก็เป็น Reborn Idol นะครับ gen ที่สามนั่นเองเนาะนะครับที่เป็นรุ่นพี่นะครับในเรื่องของการเป็น Reborn Idol นั่นเองเนาะนะครับปัจจุบันเธอก็ยังรักษาหุ่นนะครับก็ยังเชียร์เหมือนเดิมนะครับและก็ยังดึงดูดดีเหมือนเดิมนะครับและก็เรียกได้ว่าแบ่งปันนะครับหุ่นดีๆเนี่ยให้กับใครหลายๆคนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับคนที่สามนะครับเป็นใครนะครับเชียร์กันหน่อยนะครับก็ยังไงนะครับก็คนที่สามนะครับก็ gen ที่สามเช่นเดียวกันนะครับก็คือพี่โอนะครับหาดใหญ่นั่นเองนะครับโอ้โหคนนี้นะครับเรียกได้ว่า กล้ามแน่นนะครับฟิตเปรียมากนะครับแล้วก็เป็นไอดอลของผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับและก็เป็น Reborn Idol ที่เป็นหน้าเป็นตาของกลุ่มพวกเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่าไปต่อคนที่สี่คือใครครับ นะครับก็เชอรี่นั่นเองนะครับลิลลิตานั่นเองเนาะนะครับตัวของเชอรี่เองนะครับก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแล้วก็เป็นผลลัพธ์เคลื่อนที่นะครับทำให้หลายๆคนณตอนนี้นะครับก็จับตามองนะครับแล้วก็ทักเข้ามานะครับหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับกำลังจะบอกว่านะครับวันนี้เองนะครับเรามีรุ่นพี่นะครับเชอรี่เป็น Reborn Idol Gen ห้าเนาะนะครับแล้วก็จะมี Gen หกในเร็วๆนี้นะครับก็เชื่อว่าเพื่อนๆเราหลายๆคนในห้องนี้นะครับรวมถึงผลเองเนี่ยก็ต้องสมัคร Gen หกด้วยใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับยังไงพวกเรานะครับก็จะเกิดเป็นแบบอย่างนะครับหลายๆคนขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับและในวันนี้เองนะครับก็มี Reborn รุ่นพี่มาแล้วนะครับรุ่นต่อๆไปก็จะมีขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นหกรุ่นเจ็ดรุ่นแปดรุ่นเก้านะครับหรือจะรุ่นสิบดีนะครับเพราะฉะนั้นเองต้องมีสักรุ่นแหละนะครับต้องมีสักรุ่นแหละนะครับที่เป็นของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับในในในการในห้าเหตุผลนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับในวันนี้นะครับเป็นห้าเหตุผลที่น่าสนใจมากๆนะครับที่ Legacy นะครับปฏิเสธยากมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสรุปนะครับอย่างแรกเลยคือเพราะ Legacy ครับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันครับเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของใครเลยนะครับแค่เอา ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับมาปรับมาใช้นะครับมาใช้สินค้าเกิดผลลัพธ์ใช้ชอบแชร์ออกไปนะครับเป็นเรื่องอะไรที่ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับที่เขาสามารถทำธุรกิจได้ครับเมื่อตัวเองสวยขึ้นเมื่อตัวเองมี ความดูดีขึ้นนะครับ เมื่อตัวเองขาวขึ้นหุ่นดีขึ้นผองขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเปลี่ยนลุคจะมีคนทักนั่นเองเนาะนะครับพอเปลี่ยนลุคเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วนะครับไลฟ์สไตล์ตัวเองดีขึ้นแล้วนะครับก็มีคนทักเข้ามานะครับอยากใช้ด้วยนะครับนี่คือเหตุผลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่สองครับ Legacy มีมาตรฐานสินค้าที่ดีมากเรียกว่าสินค้าดีมีสามไฮนั่นเองครับสินค้าดีมีสามไฮนะครับสามไฮเหล่านี้นะครับจะทำให้สินค้านะครับตอบโจทย์นะครับคนในยุคนี้และยุคข้างหน้าด้วยนะครับเพราะ Legacy มีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่ามีการอัปเกรดนะครับและนวัตกรรมสินค้าอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญครับข้อสามครับคือ Legacy ครับวางรากฐานธุรกิจไปแล้วถึงร้อยปีนะครับรากฐานเหล่านี้นะครับจะทำให้เรารู้สึกว่ามั่นคงมากๆนะครับและก็ทำให้รู้สึกว่า Legacy เนี่ยครับไปต่อได้อีกยาวมากๆเลยนะครับถ้าวันนี้ Legacy ครับยัง สองพันห้าร้อย ล้านอยู่นะครับปีนี้ สามพันห้าร้อย ล้านปีหน้านะครับ ห้าพันห้าร้อย ล้านและอีกปีหนึ่งหมื่นล้านนะครับ เราคิดดูครับว่าอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยชีวิตพวกเราจะเป็นยังไงครับโอ้โหเดายากมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเรารู้สึกว่าในวันนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะยังไงนะครับเราเนี่ยนะครับมีรายได้หลักล้านอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับใครเชื่อมันอย่างนั้นบ้างครับกดแปดแปดรัวๆให้หน่อยครับนะครับข้อสี่ครับข้อสี่นะครับ Legacy ครับทำง่ายนะครับมีระบบสอนงานนะครับที่ชัดเจนนะครับและระบบสอนงานเหล่านี้นะครับเป็นระบบสอนงานที่เกิดจากโค้ชของพวกเรานะครับที่เดินมาก่อนนะครับและก็เก่งมากๆนะครับและก็สรุปนะครับบทสรุปเหล่านี้นะครับให้กับพวกเราไว้แล้วนะครับเพียงแค่พวกเรานะครับขยันเรียนรู้นะครับรักการเรียนรู้นะครับรักการลงมือทำเรียนรู้ลงมือทำนะครับเรียนรู้นะครับก็ทำให้เรานะครับประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าบทสรุปมีไว้หมดแล้วนะครับมีระบบไว้หมดแล้วนะครับเรียนรู้ฟรี Copy ง่ายนั่นเองนะครับในธุรกิจนี้สำเร็จได้เพราะการ Copy นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองนะครับสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับด้วยข้อสี่นี้เลยนะครับข้อห้านะครับเพราะ Legacy เกิดผลลัพธ์จริงครับเกิดผลลัพธ์จากคนใช้จริงๆใช้สินค้าจริงๆเป็นผลลัพธ์จริงๆนะครับไม่ลวงโลกนะครับตรงปกแน่นอนเพราะฉะนั้นเองนะครับเป็นคนที่จับต้องได้จริงๆนะโอ้โหมีซิกแพคไหนมาจับซิกแพคหน่อยก็มีซิกแพคเพราะฉะนั้นเองนะครับเราเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ใช้ชอบแชร์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับวันนี้นะครับ อี พี สี่ นะครับก็ฝากนะเพื่อนๆถึงห้าเหตุผลนะครับที่ปฏิเสธ Legacy ได้ยากมากในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้เอาเคล็ดลับนี้นะครับไปบอกต่อนะครับไป forward นะครับไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนให้เขารู้จัก Legacy ได้มากขึ้นให้เขารู้ว่าในวันนี้นะครับ Legacy นะครับเป็นทางออกของเขาจริงๆนะครับในปัจจุบันนี้เนาะนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะครับสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ Legacy ได้นะครับและก็สามารถนำพาเพื่อนๆนะครับเข้ามาประสบความสำเร็จใน Legacy ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมพีทธนฤทธิ์นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ
โอ้